นี่คือของแท้ครับทำความสะอาด ก่อนทำหลังทำดูเอานะครับ อันนี้ห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะปิดไว้ไม่ใช้นะครับ เราใช้แค่ห้องเดียว นี่ห้องส้วมนะฮะ นี่ครับ ไม่มีคราบสกปรก ให้อุจจาตานะครับ เราดูแล เราล้างไปถึงข้างบนเลยนะครับ เอี่ยมอ่องละไทยอยากย่ายก็ไม่มีนะฮะ นี่คือของแท้ ห้องนี้ปิดไว้ ห้องโน้นปิดไว้ อันนี้ยังไม่ได้ล็อก แต่ก็ล้างไว้เรียบร้อยนะฮะ นี่ เราทำความสะอาดถึงข้างบนเลยนะครับยันข้างล่างพื้น เอี่ยมอ่องอรไทยครับ ยังไม่ได้เอาถังขยะมาใส่ นี่ห้องฉี่นะครับ เรียบร้อยสะอาดนะ กระเบื้องเราล้างอย่างเอี่ยม โอเคฮะ ลักษณะแบบนี้มันจะ ความสะอาดแบบนี้มันจะต้องเป็นอย่างนี้ทุกวันนะฮะ ยาก็จะดูแล ให้เป็นแบบนี้ พื้นข้างนอกเราก็ล้างเรียบร้อย ปิดไว้ ปิดไว้กันงูเข้าไป ไว้ โอเค นี่คือของจริงครับ มันก็จะสะอาดอย่างนี้ตลอดไปนะครับ จะไม่ปล่อยให้สกปรกโสโครกอีกนะฮะ ตราบใดที่ยาอยู่ตรงนี้นะฮะ